ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดนักคำนวณ สำหรับคลิปนี้ ก็มีแนวทางเด่นล่าง ชน2สูตรนะครับ เป็นสูตรเด่นแบบคู่คี่ สูตรเก่าทั้ง2สูตรนะครับ ที่ชนในงวดที่ผ่านมา 468 ทั้ง2สูตรได้ตัวเดียวกันนะครับ ก็เข้า8หลักหน่วยนะครับ สำหรับ งวดนี้ก็มาตามกันต่อเลยนะครับ ก่อนที่ดูตัวเลขและวิธีการคำนวณก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาชน 468 ทั้ง2สูตรนะครับ มาดูกันว่า งวดนี้มันจะได้ตัวไหนนะครับ ทั้ง2สูตรเดินดีมากเลยนะครับ มาดูสูตรที่1กันเลยนะครับ ใครท่านใดที่ชอบ เขียนสูตรลักษณะนี้ก็แคปไว้ได้เลยนะครับ สำหรับแอด ถนัดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบด้านหลังนี้เลย ต้องขออภัยนะครับสำหรับ แผ่นนี้แอดเขียนตัวเลขเล็กไปนิดนึง งวดที่ผ่านมาได้468งวดนี้แอดคำนวณไว้เรียบร้อยนะครับได้246สำหรับวิธีทำนะครับ <coughs> นำหลักพัน1ครั้งบวกหลัก10บน2ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่1 2ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งสุดท้ายนะครับ2ครั้ง บวก2คงที่นะครับ7บวก4ได้1 1บวก10 ก็ได้1 1บวก1ได้2 2บวก8ได้0 0บวก2ได้2ตำแหน่งแรกได้2บวก2เป็น4บวก2เป็น6สูตรนี้ บวกทีละ2แต้มนะครับเนื่องจากเป็นสูตรคู่คี่นะครับ ก็แคป หน้าจอไว้ทำตามได้เลยนะครับถ้าเข้าในงวดต่อไปนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับสำหรับท่านที่ ติดตามรับชม มาทุกงวดก็คงจะมีสูตรอยู่แล้วนะครับ สูตรนี้ได้2 4 6นะครับสูตรที่1มาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2งวดก่อนก็ได้4 6 8นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรง่ายๆแต่เดินดีงวดนี้จะเดินเป็นงวดที่18นะครับ สำหรับสูตรแรก เดินงวดนี้เป็นงวดที่12นะครับ สูตรที่2จะเดินเป็นงวดที่18งวดที่18จะเดินต่อหรือไม่ ต้องลุ้นในวันที่1เดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับงวดนี้ได้4 6 8ตัวเดิมนะครับเนื่องจาก สูตรในตำแหน่ง สูตรเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ นำหลักร้อยบน บวกกัน5ครั้งบวกด้วย4คงที่นะครับ ก็แคปไปได้เลยนะครับ ร้อยบน บวกกัน5ครั้งบวกด้วย4คงที่นะครับ สูตรที่ได้ x บวก2บวก2นะครับ เป็นสูตรเก่าที่น่าเชื่อถือทั้งสองสูตรนะครับ ชนแล้วมา แอดขออนุญาตนำ ไปรวมไว้ในแผ่นเดียวกันนะครับเนื่องจากมัน เป็นบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวงวดหน้ามันเดินต่อจะไม่มีที่เขียนนะครับ แอดก็จับชนกันให้เรียบร้อยนะครับทั้งสองสูตรชนกันที่4กับ6นะครับ ถ้าท่านใดที่ จะนำไปจับกับ หลัก10ชนหลัก10ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ได้ แอดเน้นไปที่9กับ5ก็นำไปจับชนกัน กับ4 6นะครับ95กับ46แต่สำหรับแอดนะครับแอดจะนำไปจับชนกับ สูตรหลัก สูตรคู่คี่3ตัวที่เดินดี27งวดนะครับ ในรหัส B2 ที่แอดเคยลงไว้ ในคลิปแรกๆนะครับ หาแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นสูตรนี้นะครับ งวดก่อนชน1กับ7ออก78งวดนี้2สูตรเดินดีชนที่เลข5นะครับ แต่แอดจะนำมาทั้ง3ตัวในสูตรเด่น B2 นะครับ ขออนุญาตหากระดาษแป๊บหนึ่งนะครับ เจอแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชม ในงวดที่ผ่านมาก็จะเห็นชุดนี้นะครับที่แอด นำทั้ง2สูตร ที่ได้4 6 8ทั้ง2สูตรมาจับชนกัน กับสูตร B2 ที่เดิน ยาวเช่นกันนะครับ จับให้2ชุด สำหรับ งวดนี้นะครับ2สูตรนี้ ที่ชน4 6 8ในงวดก่อนงวดนี้จะชนกันที่4กับ6นะครับ แอดจะนำมาจับคู่กับ สูตร เด่นคู่คี่เดินดีงวดที่27นะครับ ที่ได้935นะครับแอดลงคลิปให้ชมไปแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็ ถ้าอยากได้สูตร เดี๋ยวแอดจะเปิดให้แคปนะครับ เดี๋ยวแอดเขียนจับคู่ไว้ก่อนสักคู่หนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง จับคู่ก็จะได้94 96 34 36 54 56งวดนี้จะจับคู่ได้แค่6ชุดนะครับ สำหรับงวดนี้6ชุดงวดก่อนจับคู่ได้เยอะ แต่แอดตัดดับมันเหลือน้อยนะครับ แต่งวดนี้ เลขดับแอดมันไม่ได้อยู่ในนี้นะครับมันมีแค่ เลข5ที่ไปชนดับ แต่มันก็มีสูตร เด่นเยอะนะครับเลข5ก็เลยคงไว้นะครับก็จะเป็น ชุดนี้6คู่นะครับ ก็ตัวที่น่าเล่นที่สุดก็คือ ตัวชน4กับ6นี้นะครับ ชน4กับ6แอด เน้นไปที่เลข6นะครับงวดนี้ แต่ก็กลัวมันกลับหัวเช่นกันนะครับมัน เลข6เป็นเลข9อย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ก็เลือกตัวที่ชอบนะครับบางทีแอดก็อาจจะเลือกไม่ถูกนะครับแอดชอบเลข6นะครับไม่ติดดับ ก็จะเป็น96 36 56ตัวนี้จะเป็นตัวที่ชนกับ คลิปแรกที่แอดลงนะครับ และก็จะเป็นตัวที่ ชนกับ เด่น คู่ขี้2สูตรที่แอดชนเอาไว้ ได้เลข5นะครับ เปิดหาแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ครับ ตัวนี้นะครับได้เลข5เด่นชนดับมาแรงแอดก็เลยคงเอาไว้นะครับเลข5นะครับ ถ้าจับคู่เด่นเน้นๆ ก็จะกลายเป็นเลข5456ซึ่งแอด ลงไว้ในคลิปแรกนะครับ ในเบื้องต้นแอด ขอจัดเต็มไปที่56นะครับ ก็ เผื่อกลับหัวไว้59ก็ดีนะครับ แอดชอบ เวลาฟันเลข6ทีไรมันชอบกลับหัวนะครับ จากสถิติเก่าๆออกปั๊บ ปุ๊บปั๊บเปิดเจอพอดีเลยนะครับ ตัวนี้ที่แอดชนไว้ ในงวดก่อน7กับ1ก็มาที่เลข7งวดนี้ชนเลข5ตัวเดียวดันไปชนเลขดับเต็มๆ แต่กองสลากไม่มีเลขดับแอดก็เลย เน้นเลข5ไว้เหมือนเดิมนะครับ วงไว้เลยนะครับ56แต่ถ้า6มันกลับหัวก็อาจจะเป็น59นะครับเดี๋ยว ใกล้ๆวันหวยออกก่อนนะครับขอเรียบเรียงสูตรหาตัวชนไว้เยอะๆก่อนนะครับ อ๋อมันมีอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ แอดจะจับคู่ไว้เทียบกันนะครับ มันจะมีสูตร B19 อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้ที่แอดนำมาจับคู่2ชุดนี้นะครับในงวดก่อนนะครับเดี๋ยวแอด จะจับไปอีก จับไปจับมา ก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมอาจจะตาลาย แอดเองก็ ตาลายแล้วล่ะ หาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เจอสูตรแล้วนะครับ <coughs> <coughs> ขออภัยนะครับ สูตรคู่คี่ได้157นะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าที่แอดจับชนกับ935แล้วได้เลข5นะครับ ถ้ามาแยกจับคู่ ก็จะยังคงชนกันที่4554 6556เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้น <coughs> แอดขอ จับเน้นๆไปที่2คู่นี้นะครับ ตัว56เป็นตัวเด่น5445เป็นตัวรองนะครับ สูตรสำหรับสูตรคู่คี่10ล่างคู่คี่งวดนี้ แอดได้หลัก10เป็นเลขคู่นะครับมันอาจจะหลุดถึงแอดก็เลยไม่ได้มาลงให้ชมนะครับ งวดที่แล้วก็เป็นเลขคี่ก็เข้านะครับแต่งวดนี้ มันเดินยาวแล้วมันอาจจะหลุด แต่ ก็ต้องเล่นตัวกลับไว้เช่นเดิมนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบ เลข6ก็จัดไปนะครับ5665นะครับ ตัวรองก็5445ก็ฝากไว้ พิจารณาเป็นหนึ่งแนวทางนะครับไว้ชนกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับท่านที่ชื่นชอบก็นำไปจัด ท่านที่ขัดใจก็ดูผ่านๆไปนะครับ แอดก็ไม่ทราบว่ามันจะตรงใจกับกองสลาก หรือไปตรงกับทะเบียนรถ ของ ใครบางคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับฝาก ไว้พิจารณานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินล้านใช้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้าเห็นหมดก็ตัวเล็กนะครับ ถ้าเห็นทีละชุดก็จะโตขึ้นนะครับ จะซูมให้ อันนี้ จับกับ B2 เดินดีงวดที่ 27สำหรับ ชุดล่างนี้ จับกับ B19 นะครับ เดินเป็นงวดที่ เดินเป็นงวดที่ 15 นะครับ ตัวนี้งวดที่ 15 ก็ ฝากไว้ วัดดวง นะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ